สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ครูนานะคะ หรือครูธันยนันท์ พุกประยูร วันนี้ครูนาจะมาสอนวิชาภาษาไทยในเรื่อง สระในภาษาไทยนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ พร้อมจะเรียนรู้หรือยังไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เหมือนอย่างเคยนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องต่อไป เราต้องมารู้ก่อนว่า จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วเด็กๆได้อะไรนะคะ เด็กๆก็จะได้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำ ที่มีเสียงสระที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถเขียนคำที่มีสระที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำงานได้อย่างถูกต้อง และส่งงานตามตรงตามเวลาที่กำหนด อย่าลืมนะคะเด็กๆ เมื่อเรียนรู้ในแต่ละคลิปแล้ว เด็กๆจะต้องได้จุดประสงค์ตามนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ นักเรียนต้องฝึกฝนเยอะๆ แต่ถ้าได้แล้วเด็กๆจะเป็นคนที่เก่งมาก เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้สระในภาษาไทยกันหรือยังคะ ถ้าเรียนแล้วเด็กๆมาดูความหมายของสระในภาษาไทยเลยนะ คำที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะมีเสียงสระและรูปสระที่แตกต่างกัน สระในภาษาไทยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง และเสียงสระคือ เสียงที่เปล่งออกมาโดยตรงจากปอด ไม่ถูกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง กักไว้ในภายในช่องปาก เสียงสระในภาษาไทยมี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะเด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลย แล้วที่แน่ๆคือเด็กๆเคยหัดออกเสียงสระไหมคะ มันจะไม่ติดอวัยวะอะไรเลย เช่นสระอะ มันก็จะออกอะเลย ไม่มีเสียงกักอะไรเลย ทุกตัวเลยนะคะ เด็กๆ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เอาละทีนี้เด็กๆคะ เรามาอ่านเสียงสระพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่คือรูปสระของเราทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง สระในภาษาไทยนะคะ เด็กๆดูนะ อ่านพร้อมกันเลยนะ อะ อา อี อี อือ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อัม ไอไม้ม้วน ไอไม้มลาย สระเอา ลึ รือนะคะ รือ ลึ ลือ สี่ตัวเนี้ย ลึ รึ รือตัวเนี้ยออกเสียงเป็นรอเรือนะคะ ลึตัวนี้กับลือตัวนี้ออกเสียงเป็นลอลิงนะคะ เด็กๆ ได้กันหรือยัง ได้ ถ้ายังไม่ได้ ไปทบทวนกันใหม่นะคะ เด็กๆ มาทบทวนอีกครั้งนะคะเด็กๆรูปสระในภาษาไทย ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงนะคะ อ่านเลยนะคะอะ อา อี อี อือ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อัม ไอไม้ม้วน ไอไม้มาลายสระเอา ตัวรึ ตัวรือ ตัวลือ แล้วก็ตัวลือ อย่าลืมนะคะ รึ รือ ตัวนี้ออกเสียงรอเรือ ลือ ลือ ตัวนี้ออกเสียงลอลิง เดี๋ยวต้องฝึกฝนเยอะๆนะคะ แล้วก็จำรูปสระให้ได้ทุกตัวด้วยนะคะ ตัวอย่างคำที่มีสระนะคะ และก็รูปพยัญชนะรวมกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูตัวอย่างคำนะคะ ตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะมีรูปสระและเสียงสระรวมกันนะคะ สระอะ ก็คือคำว่ากะ กับ ตะไคร้ เห็นไหมคะ บางตัวก็มีตัวสะกดเข้ามาเกี่ยวข้อง สระอา ตา ยาย ปา สระอี ปิด หิว ตะหลิว เห็นไหมคะ สระอี ปืน ดี ตี สระอือ ดึก บันทึก รึก สระอือ ยืม ลืม มืด สระอุ ผุ สุข ทุก สระอู ถู สู้ หู สระเอ เตะ เป็น เข็ม เป็นนี่มีตัวสะกดแล้วนะคะ เข็มก็มีตัวสะกด ฉะนั้นรูปสระอะจะหายไปแล้วนะคะ สระเอ เท เซ เก สระแอะ แตะ แคะ แทะ สระแอ แอ แม่ แพ สระโอ โป๊ะ โต๊ะ โพะ สระโอ โม โมโห โฉม อันนี้คือมีตัวสะกดแล้วนะคะ สระอ เลาะ เดาะ เหาะ นี่คือตัวอย่างนะคะ เด็กๆ จะมีทั้งรูปเดิมแล้วก็มีตัวสะกดเข้ามาก็จะหายไป เดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้ต่อไปนะคะ มาต่อนะคะ เด็กๆ คำเสียงสระยังไม่หมดนะคะ ตัวอย่างคำที่มีพยัญชนะรูปสระและเสียงสระ สระอ พ่อ มอง ทอน สระเออสระเออ เลอะเทอะเยอะเจอ สระเออเลอเผอเจอเห็นไหมคะ สระเอีย เสียเทียเกียเนี่ย คำพวกนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะสระเอียเนี่ยมีน้อยมากสระเอียเมียเสียเลีย สระเอือ กอเอือเกือเห็นไหมคะขอเอือเขือจอเอือเจือสระเอือนี่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ในภาษาไทยมากมายนะคะเด็กๆใช้น้อยมาก สระเอือ เทือกเมืองมะเขือ สระอัวพัวลัว อันนี้มันก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะเด็กๆสระอัวตัวหัวปวด คำว่าปวดเนี่ยมี ตัวสะกดเข้ามาแล้วนะคะเด็กๆสระอำพวกนี้จะง่ายขึ้นขำทำดำสระไอไม้ม้วนใกล้ใจใหม่ แล้วก็มาสระไอไม้มลายไถนาไก่ไปพวกนี้เป็นสระง่ายๆแล้ว ต่อไปสระเอาก็คือเฮาเดาเมาเนี่ยค่ะ ส่วนสระสองตัวหรือสี่ตัวที่เราจะเห็นต่อไปนี้ ใช้น้อยมาก สระ ลิหรือรึออกเสียงเป็นรอเรือนะคะลิหรือลืออ่านก็เราจะหาได้คือคำว่าฤดู ลิดแล้วก็เลิก นี่เรายังหายังมีใช้ในภาษาไทยอยู่บ้างนะคะ แต่ตัวเนี้ยคือสระลิหรือลึที่ออกเสียงเป็นลอลิงเนี่ย ส่วนมากเราไม่นิยมใช้แล้ว เพราะหาพยัญชนะและสระมาเสียงมารวมกันจะไม่ค่อยมีความหมาย แล้วในสมัยนี้ตำราในภาษาไทยรุ่นใหม่จึงไม่จัดเป็นเสียงสระแต่ยังมีใช้บ้างเล็กน้อย เด็กๆเราต้องเรียนรู้เยอะนะคะตัวนี้ กับตัวนี้แต่จะเรียนรู้ลึกๆต่อไปในชั้นระดับชั้นต่อไปนะคะเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจและเรียนรู้ได้มากขึ้นไหมถ้าไม่เข้าใจเด็กๆหรือทำอะไรไม่ได้หรือออกเสียงไม่ได้เด็กๆกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่นะคะ ฝึกบ่อยๆฝึกอ่านบ่อยๆฝึกท่องบ่อยๆเพราะสระในภาษาไทยเราพอเราเอาไปรวมกับพยัญชนะ เวลาเราออกเสียงถูกต้องเราก็จะเขียนได้ถูกต้องด้วย ตอนนี้เราพูด ได้ถูกต้อง เราออกเสียงได้ถูกต้องแต่เวลาเขียนทำไมเราถึงเขียนผิดเพราะเราออกเสียงแล้วก็รวมกับพยัญชนะผิดเราจึงเขียนผิด นะเด็กๆต้องได้พยัญชนะได้สระให้ครบถ้วนนะคะ ทีนี้คุณอาก็มีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะเด็กๆหยิบคัดลายมือขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคัดลายมือในแบบฝึกหัดคัดลายมือหน้าหกถึงหน้าเจ็ด เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ให้สวยงามด้วย บนหัวกระดาษด้านบนของแบบฝึกเนี่ยคือตรงเนี้ย ให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ชั้นส่งนะคะเสร็จแล้วส่องหน้าถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาไทยนะคะ มาดูในแบบฝึกหัดคัดลายมือหน้าหกนะคะคำสั่งคือ อ่านคัดและระบายสี ภาพให้สวยงาม มีรูปเต็มๆมาให้ บรรทัดที่สองคือเขียนตามรอยปะนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว บรรทัดที่สามเป็นว่างๆ ก็ให้เด็กๆเขียนด้วยลายมือของเด็กๆเอง ให้ตรงกับที่รูปแบบที่เขาให้มานะคะ ให้เขียนให้ครบ ทุกบรรทัดที่เขาให้มาแล้วพร้อมระบายสีนะคะ เข้าใจแล้วนะคะ เราไปต่อหน้าเจ็ดกันเลย ต่อไปเป็นคัดลายมือหน้าเจ็ดนะคะเด็กๆเหมือนกันนะคะ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้น ตรงหัวมุมกระดาษด้านบนสุดนี้นะคะ คำสั่งก็คือให้คัด ให้อ่านและระบายสีนะคะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนบรรทัดที่สองก็เป็นรอยปะเด็กๆเขียนตามเขาให้หมด เหมือนอย่างที่เขาให้ตัวอย่างมานะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เสร็จแล้วระบายสีด้วยนะคะ ระบายสีโดยการแยกสีออกนะคะ เป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆท้องฟ้าสีอะไร เมฆสีอะไรพระอาทิตย์สีอะไร เด็กๆอย่าใช้สีเดียวแล้วระบายละเลงทีเดียว อันนั้นเขาเรียกละเลงสีนะลูก มันจะไม่สวย ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เมื่อเสร็จสองหน้าแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาไทยด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้ก็จบอีกแล้ว ในเรื่องสระในภาษาไทย เด็กๆอย่าลืมนะคะ หลังจากที่เด็กๆเรียนแล้ว เด็กๆต้องกลับไปทบทวนอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้ภาษาไทยมันมีทั้งพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราได้พยัญชนะไปแล้ว ได้สระไปแล้ว ต่อไปก็จะถึงวรรณยุกต์แล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราจะเก่ง เราก็ต้องฝึกฝนตัวเองเยอะๆ อย่าลืมนะคะ ท่อง สระอา อา อี อี เนี่ยให้ครบ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูปและ สามสิบสอง เสียงด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วเราจะกลายเป็นคนเก่งนะคะ เขียนเก่ง อ่านเก่ง เขียนคล่อง อ่านคล่อง ใครๆก็ชื่นชมนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ